Truck. Wiggle out. Jump. Run. Somebody.
I'm scared.
I know.
ถ้าลูกคุณเกิดและโตในห้องแคบๆ โดยไม่รู้จักโลกภายนอกเลย วันหนึ่งคุณจะกล้าพาเขาออกสู่โลกแห่งความจริงไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Movie with Chris นะครับ วันนี้ผมอยากจะชวนคุยแล้วก็ฟังเรื่องของหนังที่บีบหัวใจที่สุดเรื่องหนึ่ง หนังที่เริ่มต้นด้วยความคับแคบ แต่กลับเปิดโลกของเรากว้างขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ มันคือ Room หนังที่ไม่ได้แค่เล่าเรื่องของคนถูกขัง แต่มันพาเราเข้าไปในหัวของเด็กคนหนึ่ง ที่เชื่อว่าห้องแคบๆ คือทั้งจักรวาลของเขา และเมื่อเขาหลุดออกมาสู่โลกภายนอก เขากลับไม่แน่ใจว่า อิสระคือของขวัญหรือบทลงโทษกันแน่
I'm going to be there in your head talking to you the whole time. Truck.
Truck. Wiggle out.
Wiggle out. Jump.
Jump when the truck slows down.
Part 1เรื่องราวที่เหมือนฝันร้าย แต่มีความหวังซ่อนอยู่ เรื่องนี้เล่าถึงจอย หญิงสาวที่ถูกลักพาตัวมาตั้งแต่อายุ 17 เธอถูกขังอยู่ในกระท่อมเล็กๆ มีเพียงประตูเหล็กล็อกจากด้านนอก ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีทางออก มีแค่ทีวี เครื่องล้างจาน และเตียงนอน ระหว่างการจองจำนั้น เธอมีลูกชายชื่อแจ็ค เด็กน้อยวัย5 ขวบ ที่เกิดและโตอยู่ในห้องนี้ โดยไม่เคยออกไปข้างนอกเลยแม้แต่ครั้งเดียว สำหรับแจ็ค ห้องนี้แหละคือโลกทั้งใบ เขาเชื่อว่าหน้าต่างคือขอบเขตของจักรวาล คนที่เห็นในทีวีคือภาพวาดเคลื่อนไหว และทุกอย่างนอกรูมไม่มีของจริง แต่แล้ววันหนึ่งแม่ก็ตัดสินใจหาทางหนี และพอพวกเขาหลุดออกมาได้จริงๆ ฟังดูเหมือน happy ending ใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่เลย เพราะโลกภายนอกที่เต็มไปด้วยอิสระ มันกลับน่ากลัวกว่าห้องแคบๆ ที่พวกเขาเคยอยู่เสียอีก
Run.
Run. Somebody.
Somebody.
You all right? Jack, listen to me. This is our chance.
Letting us do this interview. We're grateful to hear your story.
Part 2ธีมลึกๆ ที่หนังพาเราดำดิ่งไปพร้อมแจ็ค สิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้พิเศษ คือมันไม่ได้เล่าผ่านสายตาผู้ใหญ่ แต่มันพาเราเข้าไปอยู่ในหัวของเด็กน้อย เราจึงเห็นโลกในมุมที่ทั้งบริสุทธิ์และน่าเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน อย่างแรกเลยคือโลกที่ถูกแต่งขึ้น แม่สร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อให้ลูกเชื่อว่าโลกภายนอกไม่มีอยู่จริง ไม่ใช่เพราะอยากโกหก แต่เพื่อปกป้องจิตใจของลูก เธอพยายามสร้างความปลอดภัยขึ้นในกรงขัง ถัดมาคืออิสระที่น่ากลัว สำหรับเราๆ การออกจากห้องน่าจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีใช่ไหมครับ แต่สำหรับแจ็คมันเหมือนการสูญเสีย เขาไม่เข้าใจว่าทำไมโลกถึงกว้างขนาดนี้ ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้คนถึงมองเขาเหมือนคนแปลก และเขาเริ่มคิดถึงรูมที่เคยเป็นบ้านของเขา และที่สำคัญที่สุดความรักของแม่ ความรักที่ไม่ใช่แค่การให้กำเนิด แต่คือความพยายามสุดชีวิตเพื่อให้ลูกมีชีวิต ถึงแม้ตัวเองจะอยู่ในนรกก็ตาม
Thank you to everyone who sent their good thoughts and their prayers.
For 5 years, you made life in that small room, that prison, as nurturing and normal as you could.
Part 3 การแสดงที่ทำให้หนังเรื่องนี้ลึกจนจุกอก พูดถึงตรงนี้จะไม่พูดถึง Brie Larson ไม่ได้เลยครับ เธอเป็นบทแม่ที่เล่นได้สมจริงแทบไม่ต้องมีคำพูด แค่แววตา ท่าทาง น้ำเสียง มันพาเราเข้าใจความเจ็บลึกๆของคนที่ผ่านอะไรมาเกินมนุษย์จะรับไหว ส่วนเด็กชาย Jacob Tremblay ที่เล่นเป็นแจ็ค นี่คือหนึ่งในหนังของนักแสดงเด็กที่ดีที่สุดที่ผมเคยดูมาเลยครับ เขาทำให้รู้สึกเหมือนได้เห็นโลกทั้งใบผ่านสายตาเด็กจริงๆ แบบที่ไม่ต้องเสริมเติมแต่ง และผู้กำกับ Lenny Abrahamson ก็ทำงานได้ดีมากในการทำให้ห้องแคบๆ กลายเป็นจักรวาลหนึ่งที่คนดูเข้าไปอยู่ด้วย บางช่วงผมแทบลืมไปเลยว่าโลกภายนอกยังมีอยู่
I'm 5.
You're 5.
I'm so old now.
You are so old now.
Yep.
Hey, do you know what we're going to do today?
What?
We are going to bake a birthday cake.
Part 4 สารที่หนังทิ้งไว้ให้เราคิดต่อ หนังเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การเอาตัวรอด แต่คือการพาเรากลับไปคิดว่าชีวิตที่ดูปกติของเราจริงๆแล้วอิสระแค่ไหน บางครั้งเราอาจกำลังใช้ชีวิตอยู่ในรูมตัวเองโดยไม่รู้ด้วยซ้ำ สำหรับบางคนการออกจากกรอบความคิดเดิมๆอาจจะน่ากลัวยิ่งกว่าการถูกขังซะอีก
You chose to tell Jack that room was the whole world, that there was nothing else.
Good morning, lamp.
Room ไม่ใช่แค่หนังที่ชนะรางวัล แต่มันคือบทเรียนของความรัก ความหวัง และจิตใจของมนุษย์ ที่แม้จะอยู่ในความมืดและพื้นที่เล็กแค่ไหน ก็ยังสามารถสร้างโลกใหม่ขึ้นมาได้ ขอบคุณที่รับฟัง Movie with Chris ครับ อย่าลืมไลค์ แชร์ Subscribe และคอมเมนต์หนังที่อยากฟังเรื่องต่อไปนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้าครับ กับหนังเรื่องใหม่ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองคุณไปตลอดกาล
Good morning, lamp. Good morning, plant. Good morning, sink.
I wanted him to feel safe and that it was a great place for him to live.
Did you ever think you would be free?
I hoped.
Hello, Jack. Thanks for saving our little girl.
Are we in another planet?
Mm-mm. Same one, just a different spot. No matter how sweet the song,
I've been in the world 37 hours.
That's us. We push.
I see windows and hundreds of cars and birds and Grandma and Grandpa.
Jack, someone here'd like to meet you.
Oh, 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 oh.
Will he find us?
No, he will never find us.
Everyone keeps asking, are we okay?
You have no idea what's going on in my head.
Yeah, well, try me.
That every time you look at me, that's all that you see?
When I look at you, Joy, I will see my daughter.
You're gonna love it.
What?
The world.